สวัสดีครับอยู่ผม Gojo เนาะ ตะกี้ผมไป ว่าจะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนเนาะไปเช็คราคาของนะครับ ตอนนี้เนาะในปัจจุบันนะครับ ว่าแบบสายฟ้ามาของชิ้นไหนมันมีราคานะครับ ของชิ้นไหนไม่มีราคาเนาะ นะครับ แล้วก็ชิ้นไหนคนนิยมซื้อ แล้วก็ชิ้นไหนราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนไป ฟาร์มกันเลยนะครับ ตะกี้ผมลงมารอบนึงแล้วเนาะ แล้วตะกี้มันค้างอะครับ ไม่รู้ว่าแบบ เซิร์ฟไม่เซิร์ฟรีก็คอมผมเป็นอะไรไม่รู้อะ แล้วคือมันโดนผีตบตายเว้ย เห็นปะ ตรงโน่นอะข้างหน้า ผีตัวนี้แน่นอนเนี่ยตบโก เป็นประสาท ไปเลยครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเมืองนอราดเนาะเราต้องมาโกดังก่อนเลยนะครับ ก็จะมีปืน MP5 นี่คนไม่นิยมเอาไปเล่นกันนะครับ ถ้าแบบเราจะเอาไว้ดักฟาร์มก็พอได้นะครับ เอาไว้ยิงก็พอได้นะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะเผื่อแบบมีคนนะครับ จะได้ใช้ ของพวกนี้ก็ใส่ก่อนนะครับ นี่ปืน บอกแรกนะครับ เป็น AKU ก็บอกละ 0.5 นะครับ 2 กระบอกต่อ 1 บาทเนาะปืนนี้นะครับ AKU ต่อไปก็จะไปฟาร์มกล่องเลยเพื่อแบบได้ของดีก็จะเป็นพวกสกาฮันนี่เนาะไม่ก็อุ้ย มีบอสด้วยวะ เฮ้ยนี่ M4 นี่บอกแล้ว 1.5 ถึง 2 บาทนะ แล้วก็ E36 นี่ 0.5 เหมือนกันนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็ได้ละประมาณ 2 บาท 3 บาทนะครับ ของในตัวก็จะได้ ประมาณ 3 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องระแวงคนอยู่แล้วนะ เผื่อมีคนมาแบบ ดักตอนเราฟาร์มนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยวิ่งเนาะเดี๋ยวผีแบบมันจะ ชิดเกินไปนะ ได้ AK นี่ M16 ก็ 1 บาทนะครับปืนนี้มันไม่มีราคาเนาะแต่เอาไว้ยิงบอสได้นะครับ เวลาเราสมมุติเราใกล้ผีป่ะเราฟันผีปุ๊บผีมันจะตบมันจะไม่ตบเรานะครับมันจะ delay ป่ะ รถจะ drop ตรงนี้เนาะถ้าเป็นเมืองนราชนะครับ ไปคาตอนหน้ามาใหม่ เราก็จะวิ่งไปแบบนี้เนาะแล้วก็จะ ไปนู่นนะครับ ขอให้ไม่มีคนละกัน ต่อไปนะครับก็จะมีหนึ่งกล่องอ่ะเนี่ยกล่องน่าจะอยู่ตรงนี้หนึ่งกล่อง ปิดกล่อง drop เห็นปะนี่มีหนึ่งกล่องพอดีเลย ไอ้ โอ้โห ดอลลาร์เนาะดอลลาร์ก็ตอนนี้น่าจะ100,000 รับ50นะครับ100,000ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหมนะผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับ ยิงบอสไปเรื่อยอะผมอะ เห็นปะบอสก็เกิดนะ แต่กลัวกระสุนไม่พอนะครับก็เลย ฟาร์มก่อน เนี่ย AKU ก็ได้นะครับเป็น2บอกเนาะ AKU ของเราไม่จำเป็นต้อง drop กล่องอย่างเดียวนะครับพื้นก็ drop เนาะนี่ knife ก็2อันต่อ1บาทนะครับนี่ นะครับ2อันต่อ1บาทเนาะ สายฟรีนี่แบบอยู่ได้ชิลเลยนะครับแบบหาเงินตังค์วันละ100 200 300อย่างเงี้ย ขยันนิดนึงแล้วก็ชอบในการฟาร์มแล้วก็ สบายเลยครับ หาเงินสบายอ่ะใครที่แบบ อยากลองหาตังค์ในเกม warz sea นะครับก็สามารถ หาได้เนาะผมก็ได้ MP7 มาอีกแล้ว MP7 ไม่มีราคานะครับ น่าจะ3กระบอกต่อ1บาทมั้ง แต่ส่วนมากคนเขาจะเอาไว้เล่นเองเนาะถ้าเป็นพวกปืนที่ไม่ค่อยมีราคานะครับ เพราะว่ามันยิงไกลไม่ค่อยโดนนะ มีดมาไม่มีราคา เฮ้ยเนี่ย M4 Semi เห็นไหมก็1บาทนะ แยกไว้นะครับก็จะ เอาไว้ยิงกับปืน M4 ไข่นะครับเผื่อเจอคนเนาะ มีไนท์ก็อีกอันนึงนะครับ ก็ได้ไนท์ไป2อันละ อาหารนี่ก็เอาไว้กินเนาะ เข็มฉีดยาก็จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมคำนวณปืนก่อน น่าจะยิงบอสตายนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่เลย ขออนุญาตเดินใส่สุดเลย แอร์บอส อ๋อนั่นไง เก็บกล่องก่อนนะ โอ้โหดู ได้แต่ของไม่ดีโอ้จบละ ก็จะเอาปืนที่แบบ ไม่ค่อยมีราคายิงไปก่อนเนาะ ยิงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีราคาผมทิ้งเลยละกันนะครับ อันนี้ถึงแม็กหมดเราก็เก็บปืนไว้ ด้วยนะครับเพราะมันมีราคาเนาะ เรียบร้อยนะครับอุ้ยได้สกาไนท์สัตว์เอ้ยของดีเนี่ยสกาไนท์ก็10 บาทอะครับสกาไนท์ก็10 บาทอะโอ้โห เป่าผมเหลืออีกหลายโลอยู่เนาะ ไปดี ปิ้งกล่องต่อแล้วกันนะ อย่าเจอใครอุ้ยได้ M4 อีกแล้วสวยเลย อยาก เปิดเจอสัก10 กล่องโอ้โหดูดิ M4 โอ้โห M4 มาติดๆเลย ชอบเลยเนี่ยชอบเลยชอบเลย สวยจ้าสวยจ้า โอ้โหดูดิ ได้ของกลางนะครับ เดี๋ยวฟาร์มผีรอแล้วกัน เก็บตังค์นะครับ ได้มี ดอลลาร์ซ่อมปืนเนาะ
You were moved.
ดอลลาร์นี่ก็หาไม่ยากนะครับ นี่ผมพังเหรอเฮ้ยตีหลายทีจัดเลยวะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะ นับราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับที่ผมฟาร์มเมื่อกี้เนาะไม่รู้ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ มันก็จะเหลืออีกหนึ่งกล่องนะครับเป็นกล่องสุดท้ายเลยตรงนี้นะครับ แต่ฝั่งนู้นยังมี2กล่องนะที่ผมยังไม่เก็บ เห็นปะกล่องนี้มันอาจจะ ได้ของดีก็ได้โอ้โห MP7 ครับนี่ ปืนนี้ก็ เกือบตาย เดี๋ยวผมจะนับราคานะครับ ปืนนี้ก็สองกระบอกนะครับต่อ1 บาทเนาะ อันนี้เป็นบอกละบาท อันนี้2บอกบาทนะครับ นี่ก็จะ อันนี้10 บาทนะ10 บาท11 บาทอันนี้12 13 14อันนี้บอกกันประมาณ5 บาทเนาะ3ตีไว้4 บาทละกัน เป็น18 บาท ไหนอีก2อันเป็น19ตีไว้นะครับรอบนี้ผมได้รอบเดียวเนาะประมาณ19 บาทนะครับอันนี้ก็คือฟาร์มนะครับใช้เวลาไม่นานเลย สมมติของเราเต็มปุ๊บใช่ปะเราก็หารถกลับ safe นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับใครนะครับที่ เคยเล่นนะครับหรือ อยากลองเล่นดูนะครับอยากลองหาตังค์ดูในเกม WarZ เนาะก็สามารถ มาหาตังค์ได้นะครับ เพราะว่าพ่อค้าเขารับซื้อไม่อั้นเลยเนาะ ถ้าแบบใครเจอคนที่รับสูงๆนะครับก็จะ ได้ตังค์เยอะเลยนะครับใครที่ ขายร้อนนะก็จะได้น้อยอันนี้ก็ประมาณ19 บาท20 บาทนะครับที่ผมฟาร์มแป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปไหนก็รอติดตามเลยนะครับอย่าลืมนะครับ กด sub ให้ผมด้วยนะครับเพราะอยากให้มันถึง1,000 sub เนาะอันนี้ก็จะ600แล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนนี่จะดวงดีจัดเลยได้สกาไหมอ่ะโอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ